วันนี้เราจะมาติดตามท่านกัน แต่เราไม่รู้ว่าท่านจะรู้สึกยังไง ถ้าทุกคนอยากดูเรา เราจะไปดูกันเลย ว้าว โอเค กราบสวัสดีคนด้วยที่แค่ประเดเราก็มาเล่น จริงๆเราไม่ได้มาเล่นหรอก แต่จริงเราก็มาเล่น Roblox แหละ ก็คือวันนี้เราจะมา ติดตามท่านกัน ตอนนี้กำลังเล่นพกมาไข่จริงๆท่านติดเกมนี้มาก ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ จริงๆผมเคยเล่นนะ เกมเนี้ย โอเคไม่รู้ว่าท่านไปถึงด่านไหนนะแต่เราจะลองเข้าไปเล่นท่าน กับท่านก่อน โอเค ใส่เล่นในโทรศัพท์มันน่าจะแหลก ไงจ๊ะ ท่านจะพิมพ์ว่าไง ไร เล่นอะไรอยู่ เล่นเกม เล่น เกม เล่นเกมสวนกลับสวนกลับ จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ว่าอะไร อยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ย ถ้ารู้อยู่ไหม เล่นด้วยกันปะ โอเค ทุกคนขุดไข่กัน ยิมผมไปถึงด่าน2แล้วด่านนี้ ลอง ไม่รู้ว่าจะตายกี่รอบ ต้องรอสุดตาเก่า <laughs> ไข่เราจะรอดหรือเปล่า ไปดิ แรงมาก มา โอ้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 ตกใจเลยเมื่อกี้มันพุ่งมาแรงว่ะ แรงมาก เราต้องไปทางนั้นสิ นี่คือทางที่เราตายเมื่อกี้ เราจะไปต่อ ท่านไป ไป ปิ้ง เป็นทีคองของของกัน ท่านไปสิ ไป ไม่ไปอ่ะ โอเคก่อนจะขึ้นได้ ท่านน่าจะต้องไปกด บูดะ โอ้ ย โอ๊ย อุ๊ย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 เกือบเกือบ นี่คงไปแล้ว อุ๊ย โอเคเรารอด ตายได้ไง ตายได้ไงเนี่ย ตอนนี้เราจะเล่นให้ โอเค เรารอดแน่นอน ตามเพื่อนอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะรอท่านนะ ทำอะไรของฉันเนี่ย มันเป็นถึงเจ้าเลย โอเค โอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อใน EP หน้า โอเค ไป บ๊ายบาย บายสิ บุย บ๊ายบาย